สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ WE Fitness สาขาเอสพลานาดแคราย ผมเทรนเนอร์บิ๊กนะครับ รับหน้าที่พาท่านสมาชิกทุกท่านเข้ามาดูจุดดีจุดเด่นของคลับของเราว่าวันนี้เรามีดีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ไป และที่นี่เป็น WE Fitness ที่สาขาใหญ่ที่สุด มีให้บริการทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ แล้วเรามาอยู่กันที่โซน Member Lounge ของเรา Member Lounge ของเรานะครับ จะสามารถเข้ามานั่งใช้บริการได้เลย ไม่ว่าจะนั่งทำงานพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือมาวัดมวลร่างกายต่างๆนะครับ วัดไขมันต่างๆ หรือว่ามานั่งจิบชากาแฟก็ได้นะครับ
สวัสดีครับเทรนเนอร์ต่อนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับโซน Machine Weight นะครับ ซึ่งเราเลือกใช้ Top Band ทั้งหมดเลย ก็จะควบคุมทุกมัดกล้ามเนื้อเลยทั้ง Upper Body แล้วก็ Lower Body นะครับ ตอบโจทย์ของทุกคนแน่นอนครับผม
ครับก็สำหรับโซนแรกของเรานะครับจะเป็นโซน free weight นะครับผมเราจะมีน้ำหนักตั้งแต่นะครับ 2.5 กิโลกรัมนะครับไปจนถึง 50 กิโลกรัมนะครับแล้วมีถึง 2 rack นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีปริมาณมากพอที่ให้สมาชิกเล่นกันได้อย่างเพียงพอแน่นอน โอเคครับแล้วก็ในโซนนี้นะครับผมเป็นโซน free weight แบบ plate load นะครับที่เพิ่มเติมจากชั้น2นะครับครบจุใจครบทุกมัดกล้ามเนื้อแน่นอนครับผมแล้วก็ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นห้องพิลาทิสแบบ one on one นะครับสอนตัวต่อตัวกันไปเลยนะครับแล้วก็ทางด้านหลังนะครับของผมก็จะเป็นห้อง group X ทั้งหมด 2 ห้องนะครับมีการเต้นหลายรูปแบบเลยจะ body combat นะครับลาตินแอโรบิกนะครับเรามีหลากหลายรูปแบบกันเลยครับให้เต้นมันกระจายแบบจุใจกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเทรนเนอร์ฟุกนะครับวันนี้ผมก็รับช่วงต่อจากพี่แบทแมนในการ พาท่านสมาชิกเดินทัวร์คลับชั้น 3 ในส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง machine และรอบๆก็จะเป็นในส่วนของเครื่อง cardio ที่ท่านสมาชิกสามารถ cardio ไปพร้อมกับชมวิวธรรมชาติสวยๆได้เลยครับ ก็ในส่วนของชั้นนี้นะครับก็จะยังมีอีก 2 ห้องคลาสกับอีก 1 ห้อง private training แต่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องคลาสพิลาทิสครับ และนี่จะเป็นอีก 2 ห้องสุดท้ายนะครับในส่วนของชั้นนี้ ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้อง private train ข้างในก็จะมีในส่วนของ power plate ในการ train ครับ และอันนี้คือห้องสุดท้ายของเราครับ คือห้องโยคะครับผม
โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเยี่ยมชมคลับของเราทั้ง 3 ชั้นครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับที่ WE Fitness เอสพลานาดแครายนะครับ ก็มีวิธีการเดินทางก็คืออยากถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถ มาได้เลยใกล้ๆครับแยกแครายครับผมที่นี่จอดรถฟรีนะครับ หรือท่านใดสะดวกที่จะเป็น MRT นะครับก็จะสามารถลงได้ที่ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับเดินต่ออีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วครับ ภายในปีหน้าครับก็จะมี BTS สายสีชมพูนะครับสะดวกแน่นอนครับเพราะว่าลงที่หน้าเอสพลานาดแครายเลยครับผมสุดท้ายแล้วก็อยากจะขอฝาก WE Fitness เอสพลานาดแครายนะครับไว้หากท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับ สวัสดีครับ